อะไรอยู่ถึงทำแบบนั้นได้ลงคอ ทุกทุกครั้งที่สบตากันสุดลึกในใจมันยังบอกฉัน ว่าเธอยังคิดเดี๋ยวพะโล้มานะคะวันนี้ กำลังมาส่ง หม่ำหม่ำอะไรยัง ขี้เกียจสั่งเพราะว่าขี้เกียจลงไปเอามีอยู่จริง เหนื่อยอะวันนี้ตื่นบ่ายสามอะทุกคน ป๊าป๊าบอกว่ากลับมาไทยแล้วขายของได้แล้ว โอเค จะมาถามว่าขายวันไหนดี สีผมต่อไปเหรอคะ ต้องเปลี่ยนเร็วๆนี้เพราะว่ารับงาน เปลี่ยนสีผมไว้นะคะ ปักตะกร้าตอนไหน อยากให้ขายวันไหน วันนี้เหรอ เดือนหน้าไม่ได้ หนูยังไม่ได้ลองเลยค่ะน้ำพริกหมูกระจก ได้ลองคอ ทุกทุกครั้งที่สบตากัน เก่าเก่าของเราแต่ทำไม ทำแบบนั้นถึงทำแบบนั้น ไอเพชรเอาไงวันนี้ว่าง เธอเข้าใจยากเหลือเกิน ขายอาทิตย์ละกี่วันแล้วจะขาย สองไหม สองวันไหม โอ้ยไผ่หลิว เจ้าจิ๋วไม่ใช่สิเจ้าจิ๋วยังคือสแน็ค เอ้ยนึกว่าคนเดียวกันนะเนี่ย เพิ่งไปเห็นคลิปที่พี่มีบอกว่าจริงๆแล้วอะ ผมไผ่หลิวก็คือลูกค้าแค่จ้างว่าให้รีวิวแต่ว่าไผ่หลิวคือยอมเลย เก่งมากลูก พอไหมที่จะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงอะไร <laughs> เปลี่ยนแปลงอะไรเอ่ย เปลี่ยนแปลงอะไรเอ่ยทาโบเอก่อนแม้ว่าจะไม่มีแดดแต่ก็มีความชุ่มชื่นให้กับผิวอยู่ดี ใช่ไหมเกิดอะไรที่เธอไม่รู้หรือเปล่าเล่นบอร์ดเกมเหรอที่ไหนอะบอร์ดเกมเล่นยังไงอะ นอนไม่ค่อยหลับเลยทุกคน แม้ว่าจะเหนื่อยก็ตาม แบบไม่ที่นอนไม่หลับ นอนไม่เต็มนอนไม่เต็มอิ่มไผ่เหลืองไม่ต้องย้อมใช่แต่ย้อมไปแล้วไปหาได้ปะ แกเป็นไรหรอ แกมาดิแกมาเอาบัสเร็วอยากเห็นบัสปะ อยากเห็นบัสปะอ้าย ไปหนึ่ง เฮ้ยอยู่นิ่งๆดีไอเนี้ยขาตั้งอ่ะเอาดีๆมันจะหล่นปะ พี่เดือน Happy Birthday นะคะ เฮ้ย ไม่กล้าลุกมาหนึ่ง จะให้ดูบัสของฝาก ไหนวะ มีปะวะเนี่ย นู่นอยู่ไหนอะ นี่ ไอเพชร ของฝาก น่ารักปะ มันไม่มีตัวนี้นะเว้ยเอาเอาราคาออกก่อน มันเปิดเสียงได้เหรอ อ่ะไว้มีโอกาสเนาะ ไว้ถ้าได้เจอเดี๋ยวไปให้ อันนี้คือถุงของฝากหมดเลยให้แบบเพื่อนๆพี่ๆ พี อาร์ ฝากเข้าหอให้บ้านไม่รู้มันไม่มี จากดิสนีย์แลนด์เลยนะพุ่งตรง อาจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป จะรับได้หรือไม่แต่ใจไม่ว่าจะรับได้หรือไม่ ส่วนอันนี้ของฝากให้ตัวเอง ของฝากให้ตัวเอง มี <laughs> เป็นพวกเจ้าหญิงอ่ะ แกมันเสียบเป็นหมื่นเลยนะเว้ย นี่ นี่โอ้น่ารักไหม ราพันเซล ชโนไวท์ อันนา ไม่ได้ โมอาน่า I'm Groot หมดละมีแค่นี้แหละ มันมีแค่นี้อ่ะไม่งั้นจะซื้ออีกอ่ะมันไม่มีแล้วอ่ะ เก็บเก็บเข้ากุก่อนเดี๋ยวจะเอาไปแต่งไว้ในห้อง เออจัสมินโอเคเดี๋ยวลืมเลย อันนี้คือ อันนี้ใช่เอลซ่าปะ เหมือนจะไม่ใช่เลยอะ เธอเป็นแม่บ้านที่ไหนเนี่ยฮะ ไม่มีเอเรียลอ่ะมันไม่มีอ่ะไปดูมาแล้ว ก็เลยหยิบ หยิบเท่าที่ได้มา มันแบบเป็นชั้นๆหนูก็กวาดลงมาหมดเลย ไม่เริ่มที่โอ้ยจะโดนลิขสิทธิ์ป่ะพี่กวินได้ เออ Alice in Wonderland โอเคเกือบลืม ก็คืนให้เธอหมดแล้วไม่เหลือสักอย่าง ไปหานะมาดิ รู้เหรออยู่ไหน มาดิมาดิ แหมถ้าไม่มีบัสก็ไม่มาหรอกโห มาดิมาดิ จะไปไหนเปล่า รีวิวรถไฟเหาะ ไปฟังในบล็อกแล้วป่ะ แต่รู้แค่ว่าเกือบตายเอางี้ดีกว่า แค่อยากเป็นตัวเองอยากเป็นตัวฉันคนเดิมอย่าเติมอะไรลงไป ฉันเคยเหนื่อยใช้ชีวิตหนักๆมีรักก็อยากให้ผ่อนคลายอยากให้รักฉัน รักเธอมาก รักเธอมากที่สุด แต่มันก็ต้องเปลี่ยน Fluffy is inside but Fufu is with พี่ตง because my bag haven't got like any space for her. เดี๋ยวพะโล้จะมาแล้วมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ช่วงนี้โลกมันค่อนข้างจะมืดมิดหน่อย ส่งมานะจ๊ะ โอ้โห บัสต้องส่งไปอะคิดดูเอาเหอะทุกคน มีคนที่พรากมันมา อำลากิ่งก้านใบ แล้วสรุปว่าจะให้ไลฟ์ขายของวันไหนอะ วันนี้วันอะไรอะ จันทร์เหรอ ทั้งรักและผูกพัน กินข้าวเปล่าอยู่ไหน ต่อไปไม่ไหว แค่อยากเป็นตัวเอง อยากเป็นตัวฉันคนเดิม อย่าเติมอะไรลงไป ฉันเคยเหนื่อยใช้ชีวิตหนักๆ มีรักก็อยากให้ผ่อนคลาย อยากให้รักฉัน Hello for sale no รักเธอมาก รักเธอมากที่สุด แต่มัน มันนอนไม่เต็มที่อ่ะ มันนอนไม่เต็มอิ่มอ่ะ ต่อให้ตื่นบ่ายสามก็จริง แต่มันตื่นตื่นมาแบบ หลายรอบอ่ะ พาไปกินข้าวหน่อย เอาตังมาสิเดี๋ยวจะพาไป หารถไม่เจอ อ้ายพี่นนท์ อ้ายกี้มันออกมากี้มันออกมา พี่นนท์เมื่อไหร่เราจะได้เจอกันนะคะ จะกลับไปหาเจอกัน อุ้ยตื่นเต้นอ่ะ ดาราท่านหนึ่งมามาดูด้วย No, I don't have enough stress from jet lag. คน request จะขึ้นไลฟ์ด้วยประมาณร้อยจะสองร้อยกลับมาแล้วค่ะ กลับมาเมื่อ วาน เมื่อคืนวาน มีรักก็อยากให้ผ่อนคล อยากให้รักฉัน
แบบที่เป็นฉันจริงๆอย่าทำให้เป็น
อย่าลืมดู vlog หนูด้วยนะทุกคนในช่อง YouTube ยังไม่ได้ส่งตัดหรอกแต่บอกไว้ก่อนว่าอย่าลืมดู วันนี้ฉันจะจากไปฉันขอเป็นตัวเอง สรุปหาน้องเน่าเจอยัง น้องเน่าที่เป็นเพนกวินตอนที่อยู่ในกองอะอยู่ไหนไม่รู้ทุกคนพุ่งตรงมันหาไม่เจออะใครเอาไปอ่ะ น่าจะไปอยู่รวมกับตุ๊กตาที่แบบว่าแฟนคลับให้แรกๆที่อยู่ในกองแน่เลยที่ว่าหนูส่งกลับบ้านอะไรเงี้ยแต่ก็ให้แม่เลี้ยงดูแล้วนะเขาก็บอกว่าไม่มีก็เลยงงว่ามันอยู่ไหน ใครขโมยไปหรือเปล่า ใครขโมยน้องเน่าหนูไปหรือเปล่า ฉันจะไปฉันขอไปเป็นตัวเอง บาย ทุกครั้งที่มาไลฟ์นะก่อนจะไลฟ์มันจะเหงามันก็จะแบบว่ามีแรงใช่ปะแต่ทุกครั้งที่มาไลฟ์มันจะแบบ ง่วงตลอดเลยทำไมอะง่วงมากเลย เออหรือว่ามันไปรวมอยู่กับใครบ้างวะ ก็ไม่มีนะ เพราะน้องเน่าเรามันก็ ต้องอยู่กับเราอยู่แล้วปะไม่หนูหนู ไม่หนู ไม่หนู พอออกออกกองแบบออกจากกองประกวดเสร็จปีที่แล้วอะ ก็คือ หายไปเลยไม่เจอเลย ย้ายคอนโดก็ไม่มีก็ไม่ใช่ก็ไม่ได้ไม่ได้เห็น ตาโลกลับมาคืนนี้ เราจะถ่ายลงนะ ที่ผ่านมาเธอไม่รู้เพลงเศร้าอีกแล้ว จะจากไป ทำไมคนดูเยอะอะ ทำไมคนดูเยอะอะ อ่าบัตรฟิลิปปินส์อย่าลืม ซื้อกันด้วยนะ จำไม่ได้ว่าตอนที่อยู่ขอนแก่นอะ แต่ว่าตอนที่อยู่ขอนแก่นเราเอา ของใส่รถก็จริงแต่เราก็มีเน่าอยู่ไม่ใช่หรอ หรือไม่มี จำไม่ได้อะจำไม่ได้แล้วอะ ใครพะโล้เหรอพะโล้เป็นกระต่าย vlog ลงวันไหนอะยังไม่ส่งตัดเลยอะ ยังไม่ลง What's in my bag เลย รอก่อนนะ Come to Malaysia มีแต่แฟนอินเตอร์เยอะมากเลยอะ ชอบผมสีนี้มาก ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าตัวเองอาจจะทำผมแหวกแนวออกไปจากสีดำน้ำตาล สบายดี แล้วมาไลฟ์แป๊บเดียวจะไปแล้วทุกคน ไลฟ์ให้หายคิดถึง แต่เดี๋ยวจะไม่มาไลฟ์แล้ว ถ้าไลฟ์บ่อยเดี๋ยวพอหายคิดถึงก็จะไม่มาเจอกันที่งานแล้วจะไม่ไปดูหนูไลฟ์ขายของ ไปดีกว่า บ๊ายบาย ไปแล้วนะ เจอกันนะ กินข้าวด้วยนะ โอเคไหม เราจะไปถ่าย TikTok ด้วย ไปแยะ อุ้ย